ดีมื้อนี้ Maekeo สิมาจืนไข่แผ่นให้เบิ่งเนาะอ่า Maekeo ได้มาเนาะอันนี้อ่าไข่แผ่นน้ำบากเนาะยามนี้แม่นยามไข่แผ่นอันนี้แม่นสิบแผ่นแต่ว่า Maekeo สิบ่ส่งแบบนี้เนาะผู้ใดอยากได้ก็แท็กมาได้เด้อสิบแผ่นนี้ Maekeo สิตัดแล้วเป็นถุงแบบนี้ส่งให้เนาะผู้ใดอยากได้ก็แท็กเอา Maekeo สิตัดให้เบิ่งคือสมมุติว่าอันนี้เนาะมันมีสิบแผ่น อ่าหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเนาะแต่ว่าเขาเจ้าส่งกันเขาเจ้าสิเฮ็ดอ่าแบบนี้เนาะเฮ็ดแบบนี้แล้วก็พับแล้วก็สิใส่ถุงสิใส่ถุงยาวแบบนี้เนาะ สิใส่ถุงยาวแบบนี้แต่ว่า Maekeo บ่บ่ใส่เนาะมันขนส่งมันยาก อ่าเวลาเขาขนส่งมันยากมันหักมันแตกแล้วมันสิส่งยากเนาะ Maekeo ก็เลยเอามาตัด ตัดเป็นแผ่นหนึ่งเฮ็ดเป็นสามสิบแผ่นเอ่อเฮ็ดแผ่นหนึ่งเฮ็ดเป็นสามแผ่นเนาะ แล้วก็ มันได้หกสิบแผ่นดิ Maekeo ก็สิเอามาตัดแบบนี้อันนี้ เขาเจ้าใส่มักงาใส่อ่าผักเทียมใส่อ่า มักเล่นเนาะของลำบากอันนี้นะกินนี่รับรองว่าบ่มีหัดเนาะ Maekeo สิแบ่งซ้ำเลยแบ่งซ้ำตัดนี้เลยเนาะ นี่ แก้วสิตัดแบบนี้ สิแบ่งซ้ำตัดโอ้ตัดแบ่งบ่ถึกแบ่งบ่เท่ากันเลย ไม่น่าแบ่งเท่ากันตัวนี้แบ่งบ่เท่ากันก็อย่าแต่ว่า Maekeo สิ อ่าเฮ็ดแล้วเอาไปแล้วจืนกินได้เลยเนาะเอาไปแล้วจืนกินได้เลยบ่ถ้าเอาไปตัดอีกตืมแล้ว Maekeo ก็สิมาตัดเครื่องกลางตัวนี้นี่ เลย ดิ แก้วก็สิใส่ถุงแบบนี้เนาะผู้ใดต้องการก็ส่งให้สิบถุงอันนี้เราไปแล้วเราดึงมาจืนได้เลยเราต้องเบิ่งเบิ่งไฟเนาะเบิ่งไฟคันมันฮ้อนแล้วเราเอาใส่เอาใส่แล้วเอาใส่บืดเดียวแล้วเอาขึ้นพร้อมเนาะดิอันนี้มันฮ้อนแล้วบ่จืนสิแล้วเราพลิกโลดเนาะ พลิกนี่แล้วเราเอาออกโลดดิ นี่ บ่ให้จืนดนเนาะดิ พลิกสิแล้วเราก็ จับแล้วเราก็เอาออกโลดให้มันสะเด็ดน้ำมันเนาะ นี่ หรือว่าคันถ้าผู้ใดที่ว่าบ่มักจืนเนาะก็ไปเอาข้างเอาก็ได้เนาะข้างเอาก็แซ่บคือกันคันผู้ใดบ่มักน้ำมัน เขาสิจืนจังซี่เนาะนี่ บ่ให้บ่ให้ใส่ดนใส่ดนมันขมเด้ อ่าบางคนก็จืนบ่เป็นเนาะจืนไข่แผ่นบ่เป็นแล้วมันสิขมเนาะ จืนแบบนี้คันไฟฮ้อนหลายแล้วเราสามารถผ่อนผ่อนไฟลงได้เนาะ นี่
ຜ່ອນໄຟ
โดยผ่อนไฟเนาะคันมันฮ้อนหลายเราก็ผ่อนไฟลงได้ โดย พริกไวๆโลดเนาะบ่ท่าให้จืดดนเด้อโดยบัดนี้ถ้าว่าเนาะถ้าว่าเราบ่ทันกินเราบ่ทันกินเราสามารถเก็บใส่ถุงนี้ไว้เนาะ เก็บใส่ถุงนี้ไว้เพราะว่าคันเราบ่เก็บไว้หั้นมันสิอันน่ะ โยบเนาะมันสิโยบแล้วมันบ่เป็นตากินเราสิเก็บใส่ถุงนี้ไว้คันถ้าเรา เราบ่ทันกินหรือว่าเราเรากินอยู่ผักเข้ากะยาเนาะเราบ่อยากให้มันอันน่ะ อ่า
โยบ
โยบหั้นน่ะเราก็เอาใส่ถุงนี้เนาะไว้นะใส่ถุงนี้ไว้เลย
มันโยบแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะ
โยบแล้วมันสิบ่แทบบ่แซ่บเนาะโดยเด้เราก็สิใส่ถุงนี้ไว้แล้วเราก็สิ
มันก็สิกรอบ
สิมัดไว้เนาะแล้วเราก็เอาไปใส่ผักเข้านี่นะเราก็สิมัดไว้แล้วก็สิใส่ผักเข้าเนาะอันนี้ Maekeo สิเอามากินปัจจุบันนี้เนาะ อ่า กินกับข้าวนี่แซ่บเลยเนาะพอดีเลยรสชาติมันนะผู้ใดอยากได้ก็แท็กเข้าเบอร์นี้ได้เด้อ แก้วมีส่งเนาะ โอเคมากินข้าว กินข้าวกับเท่านี้แหละนี่นะมีไข่แพนเนาะ กินง่ายๆกินสบาย กินข้าว มือกระล้างแล้วเบิดแล้วเนาะ กินกับไข่แพนนี่แซ่บเนาะคันไทยเมืองหลวงนี่บ่มีหยังกินก็สิกินข้าวกับไข่แพนนี่เนาะอืม อืมนะ กินแล้วก็จ้ำเจียวใส่มีเจียวมะกอก อืม นะ กินอันนี้ก็ได้เนาะบ่ได้ยาก บายเข้ากันแล้วไทยเมืองหลวงมักกินแบบนี้ ไทยก็ส่งเด้อ อยากได้ทักเข้ามาเนาะไทยเขาจะห้อง ห้องสาหร่ายเนาะสาหร่ายน้ำจืดอันนี้น่ะ อืมครับ อืมหน่อไม้ขม หน่อไม้ขมกินกับแจ่วปลาบัมมีแจ่วปลาบัมอยู่นี่ อันนี้ไข่ อันนี้มีแจ่วปลาบัม อืม อืมครับ แจ่วปลาบัมสำเนื้อ อืม อันนี้เป็นส้มผักส่งเครื่องเนาะ ซื้อเอาซื้อข้าวเจ้ามาแล้วเขาก็มาซอยขิงใส่ ซอยผักเทียมมักเผ็ดผักหอมเนาะใส่ อืม อืม ไข่นี่มันไข่น้ำบากเด้อ อืม มันสิกรอบดีเนาะ Maekeo เคยฝากไปให้พี่น้องอยู่ร้อยเอ็ดเนาะเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นละกินดิบมันบ่แซ่บเนาะ บ่เป็นตะกินกินดิบนะต้องได้ข้างคันบ่ข้างก็ทอดมันทีแหละ มันสิแซ่บเลย อืม อืมยกแขนบ่ เอามืออยู่เนี่ย มือนี่ก็ล้างละ ยกแขข้าว อืม หวานก็มี อืม อืม พอดี กรอบดี คันเฮากินข้าวซาเฮาก็ใส่ถุงยางไว้เลยเนาะ หรือสิใส่กล่องใส่กลับไว้ก็ได้มีฝาปิดนะ อืมก็ โอเคบ๊ายบาย